ใช้เครื่องตรวจแบบนี้ตรวจยังไงก็ไม่เจอจะเป็นยังมาดูไปพร้อมๆกันครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอและวิธีการเล่นใหม่ๆจากช่างบอย สามารถกดติดตามที่ผมวงกลมไว้แล้วกดกระดิ่ง กดคำว่าทั้งหมด กดเลย สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็เป็นบรรยากาศโต๊ะช่างโต๊ะทำงานนะครับ อาจจะรกนิดนึงนะครับ ก็นั่งทำเต๋าส่งลูกค้านะครับ ก็วันนี้ช่างบอยมารีวิวให้ดูหลังจากไม่ได้อัพคลิปมาสักพักหนึ่ง วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตัวตอสนะครับ มีทั้งแบบตรวจวัดดวงและก็ตรวจงานนะครับ สำหรับใครจะเอาไป เล่นในบ่อนหรือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ รีวิวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูครับ
บางคน สงสัยนะครับว่าตัวตอสเป็นยังไงตัวตอสคือแบบนี้นะครับ ตัวตอสเนี่ยมีหน้าที่ยังไงตรวจสามารถเช็คโลหะได้อะไรที่เป็นโลหะนะครับ สามารถเช็คได้หมดเลย วิธีการตรวจคือเป็นแบบนี้ เราเปิดขึ้นมาแบบนี้ให้มันดังตี้ก่อนแล้วลดลงมาไปนิดนึงให้เสียงมันเงียบพอเสียงมันเงียบเนี่ย เวลาไปตรวจฝาวัดดวงเห็นไหมครับ มันก็จะไม่ดัง แต่ถ้าเกิดมีอะไรไปเจอโลหะเห็นไหมครับ เจอขดทองแดง
นะครับ
เจอเต๋าที่มีโลหะอยู่ด้านในเต๋าลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ
เห็นไหมร้องนะครับ
จะร้องนะครับ จะร้อง แต่ทั้งที่เต๋าชุดเนี้ย ตรวจเห็นไหมตรวจดัง แต่แม่เหล็กเนี่ย ส่วนตัวแม่เหล็กเนี่ยจะเอาไปจับไม่ได้นะครับ จับไม่โดนนะครับ เห็นไหม แบบนี้ แม่เหล็ก จับไม่โดน แต่ไอตัวตอสเนี่ยตรวจร้อง
นะครับ
นี่คือตัวตอส แต่เราเนี่ย มันจะมีแบบวัดดวงกับแบบงานอันนี้ผมสาธิตแบบงานให้ดูนะครับ แบบเราดัดแปลงเรียบร้อยแล้ว เราสามารถ มันร้องใช่ไหมครับ สมมุติว่ามันตรวจร้องขอสงสัยว่าฝาใบนี้มีงานไหม ฝาใบนี้มีงาน แต่เนี่ยเราจะมีรีโมทอันหนึ่งสั่งไม่ให้มันมีงานได้ เวลาตรวจเจอร้องใช่ไหมครับ เรากดตรงนี้ทีนึงกดค้างไว้นะครับ แล้วนี่ไปตรวจเห็นไหมครับ ตรวจยังไงก็ไม่เจอ
ลอง
สมมติปล่อยรีโมทนะครับ
กด
เห็นไหมครับ ปรากฏรีโมทปุ๊บก็จะเงียบ
ลองกดรีโมท
เหมือนกับตรวจเนี่ยลูกเนี้ย
จริงๆมันเป็นลูกตะกั่วนะอันนี้
อันนี้เป็นลูกงานนะครับ
ถ้าเกิดตรวจวัดดวงก็เจอเลยอ่ะ
อันนี้เป็นลูกงาน แต่ทีเนี้ยเวลาเราจะเล่นเห็นเขาจะไปตรวจลูกงานเรากดรีโมทดักไปเลยฟึบ ตรวจไม่เจอเห็นไหมครับไม่มีร้อง
ไม่มีร้องนะฮะ
แต่ถ้าเกิดปล่อยรีโมท
นะครับก็เจอ
เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวตรวจงานนะครับ อันนี้กำลังเหมาะนะครับ เหมาะคนที่เล่นออนไลน์อยู่นะครับ ใครเล่นในกลุ่มไลน์นะครับ ใครเล่นไลฟ์สดอยู่นะครับ อยากเอาไปตรวจโชว์ลูกเพจ หรือเอาไปตรวจ ให้เพื่อนดูในกลุ่มไลน์ที่เล่นกันการพนันในไลน์นะครับอันนี้เหมาะมากเลย เพราะเราต้องเคลียร์ความบริสุทธิ์ใจให้ ลูกค้าดูนะครับ ว่าเราเล่นกันแบบวัดดวงนะครับ เวลาจะไปตรวจปุ๊บเรากดตัวนี้มาปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะไม่นี่เวลาเราตรวจเหล็กโชว์เราก็นี่นะนี่ดังนะเครื่องตรวจปกตินะพอกดรีโมทปุ๊บ
เรากดรีโมทสิ
เงียบ
เงียบเห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับ มันเป็นลักษณะแบบนี้
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับประมาณ
ก็จะเป็นประมาณนี้
ตัวต๊อดนะครับเป็นตัวต๊อดตัวนี้นะครับ ช่างบอยทำขึ้นมานะครับสำหรับใครอยากได้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น Line ID และเบอร์โทรให้นะครับโทรมาสอบถามนะครับช่างบอยเป็นคนเล่นจริงนะครับให้คำแนะนำตรงจุดอย่างแน่นอนครับ
อันนี้ต้องสั่งไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทำอันนี้คือมีคนมาสั่งผมให้ทำให้นะครับผมเลยทำขึ้นมาเฉยๆต้องสั่งไว้ก่อนนะครับอันนี้จะไม่ค่อยได้ทำไว้เพราะส่วนมาก
บาง
คนเราไปเล่นก็ตรวจแต่แม่เหล็กกันไง นะก็จะประมาณนี้
นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับ